สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา บริเวณนี้เป็น ป่าหินครับจะมีหินรูปร่างแปลกๆอยู่ขึ้นอยู่เยอะครับ เป็นป่าหินแล้วก็เป็น ไม้ไผ่ลวกขึ้นเยอะ ก็มีต้นมะนาวผี ขึ้นบนโขดหินเนี่ย มะนาวผี บางท้องถิ่นเรียก มะกรูดป่า บางท้องถิ่นก็เรียกกรูดเปย กะนางพี มีหลายชื่อครับ เปลือกลำต้นก็จะออกสีเทาแกมแดง ตามกิ่งก็จะมีหนาม ใบถ้าเราเด็ดมาขยี้นี่ก็จะได้กลิ่นซ่าๆ เวลาออกลูกก็ลูกก็จะกลมๆเนื้อแข็ง บริเวณผิวเปลือกของลูกก็จะมีเขาเรียกน้ำมันหอมระเหย เขาก็จะเอาไปเอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเอาไปสกัดเอาสารชนิดนึงครับไปใช้เกี่ยวกับพวก รักษาของโรคทางเดินหายใจครับ นี่เป็นลักษณะของก้อนหินบริเวณนี้ครับเป็นป่าหินมีรูปร่างแปลกๆ ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นมะนาวผีในป่าหิน มะกรูดป่ากรูดเปย ส่วนไม้ของมะนาวผีนี่ก็ เขาจะนิยมนำไป กลึงเอาไปแกะสลักเป็นข้าวของเครื่องใช้พวก ด้ามกระบวยตักน้ำแอ่งแกะสลักเป็นตุ๊กตา เพราะเนื้อไม้ก็จะเนียน ส่วน ผิวของผิวเปลือกของลูกมะนาวผีเนี่ยก็จะเอาไปสกัดน้ำมัน เอาไปใช้เกี่ยวกับการแพทย์ใช้รักษาพวกโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ